สวัสดีครับ วันนี้กศน.อำเภอโนนคูณนะครับ มี เรามาจากนิทรรศการแล้วก็ร่วมต้อนรับท่านกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านจิกอำเภอยางชุมน้อยนะครับ วันนี้กศน.อำเภอโนนคูณมีสินค้านะครับ ที่จะมานำเสนอแล้วก็ให้ท่านได้เยี่ยมชมนะครับ มีจากกลุ่มกศน.ตำบลโพนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวจะให้อาจารย์ทัศนีนั้นนะครับ ร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเสนอสินค้าครับผมเชิญครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูทัศนีย์ เฉลิมบุญค่ะ เป็นครูกศน.ตำบลโพนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาต้อนรับของท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำหรับกศน.อำเภอโนนคูณก็ได้นำสินค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนและของกลุ่มเรานะคะ ก็คือผ้าสบายไหม
ผ้าสบายไหมเนาะ
ผ้าสบายไหมนะคะ ตรงนี้นะคะทางกลุ่มก็ได้ทอนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ31 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ผ้าสบายไหม ซึ่งทอจากไหมล้วนๆเป็นไหมพื้นบ้านนะคะ จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ จะเป็นผืนใหญ่ จะเป็นผืนใหญ่นะคะ จะเป็นผืนใหญ่
อันนี้สมมติจะเป็นผืนใหญ่นะครับ
ตรงนี้เป็นผืนใหญ่
เป็นผืนใหญ่
เป็นผืนใหญ่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่ 1,500
1,500 บาท
จ้ะ 1,500 บาท
ผืนนี้เท่าไหร่ครับผืนนี้
ผืนนี้ก็ 1,500 บาทนะคะ ก็จะมีผืนเล็กนะคะ
ครับ
ก็จะมีผืนเล็ก อันนี้เป็นผืนเล็กค่ะ เป็นผืนเล็กนะคะ เป็นผืนเล็ก
ผืนเล็กเท่าไหร่ครับ
ผืนเล็กนี่500 บาท
500 บาท
ค่ะค่ะ500 บาทซึ่งเราทอจากไหมล้วนๆเป็นไหมพื้นบ้านนะคะ
ทุก ครับ ผมสังเกตว่าทุกผลิตภัณฑ์จะมีตัวนี้ครับ มี แบรนด์ของกศนนะครับ แบรนด์ของกศนแล้วก็มี QR code เป็น OOCC ของกศนอำเภอโนนคูณด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ สแกน QR code แล้วก็ไปสั่งทางออนไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับสินค้านะครับที่ทุกท่านนะครับสนใจก็ สามารถซื้อหากันได้ที่ OOCC นะครับของกศนอำเภอโนนคูณ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้คุณครูทัศนีได้ฝาก สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ
ค่ะสำหรับ ท่านที่สนใจนะคะ ต้องการที่จะสนับสนุนกลุ่มของเรานะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กศน.อำเภอโนนคูณหรือที่กศน.ตำบลโพหรือที่กลุ่มของเรานะคะกลุ่ม การทอผ้าสบายไหมบ้านหนองปลาเข็งหมู่ที่ 10 นะคะ ที่เบอร์คุณครูก็ได้นะคะ 085-479-2698 ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน ตอนใหม่นะครับจะนำเสนออะไรบ้างก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ